การอักเสบเรื้อรังคือหัวใจของ เอ็น ซี ดี ครับ และทำไมสมดุลไขมันในเลือดจึงสำคัญ สวัสดีครับ ผมกิตนะครับ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี อย่างโรคหัวใจเบาหวานแล้วก็ความดันเนี่ยหรือแม้แต่มะเร็งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากสิ่งเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือการอักเสบระดับต่ำแบบเรื้อรังครับ ที่เกิดขึ้นในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ในงานวิจัยของวารสาร Nature นะครับพบว่าการอักเสบเรื้อรังนี้เนี่ยมันมีบทบาทสำคัญมากเลยครับในการเริ่มต้นและการเร่งความรุนแรงของโรค เอ็น ซี ดี ครับโดยเฉพาะเมื่อเกิดร่วมกับภาวะไขมันในเลือดที่ผิดปกติ เช่นไตรกลีเซอไรด์และ แอล ดี แอล ที่มันสูงๆครับและหนึ่งในวิธีนะครับที่ได้รับการยืนยันทางการแพทย์นะครับนั่นก็คือการปรับสมดุลโปรไฟล์ไขมันในเลือดของเรา โดยการลดไตรกลีเซอไรด์และ แอล ดี แอล พร้อมกับเพิ่มระดับไขมันดีที่เรียกว่า เอช ดี แอล ครับเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น และลดการอักเสบในระดับหลอดเลือดของเราครับเราพบว่า Omega-3 นะครับโดยเฉพาะตัว อี พี เอ นะครับมีบทบาทสำคัญในการลดระดับไตรกลีเซอไรด์นะครับและลดกระบวนการอักเสบได้จริงครับ Vitamar นะครับถูกออกแบบมาภายใต้แนวคิดสมดุลทางการแพทย์ก็คือ สองต่อหนึ่ง คือมีปริมาณ อี พี เอ อยู่ที่ หกร้อย มิลลิกรัม และ ดี เอช เอ อยู่ที่ สามร้อย มิลลิกรัมครับ เพื่อให้ได้สัดส่วนของ อี พี เอ สูงพอสำหรับการลดไตรกลีเซอไรด์และต้านการอักเสบ พร้อมกับมี ดี เอช เอ นะครับที่ช่วยเสริมสุขภาพหัวใจแล้วก็สมองในระยะยาวครับเพราะหัวใจของการป้องกันโรค เอ็น ซี ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเบาหวานแล้วก็ความดันหรือมะเร็งเนี่ยไม่ใช่แค่การรักษาเมื่อป่วยแล้วนะครับแต่มันคือการลดการอักเสบแล้วก็การดูแลสมดุลของร่างกายตั้งแต่วันนี้เลยครับ Vitamar ดูแลหลอดเลือดทุกวันเพราะสุขภาพหัวใจที่ดีเริ่มจากหลอดเลือดที่ดีครับ